คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะ เราก็ยังอยู่ในค่าย pg slot เหมือนเดิมเนาะ และเราก็มาในเกมขุมทรัพย์แห่งแฮชแท็กนะคะทุกคน ต่อไปเรามาเริ่มดูตารางการจ่ายเงินเลยนะทุกคน มีสัญลักษณ์ scatter เนาะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Y เนาะ แล้วก็รูปแบบอักษรตามนี้เลยนะทุกคนนะ ดูได้ตามตารางนี้เลยเนาะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Y กำลังมา แล้วก็จะปรากฏในบนเพลา2 3 และ 4 และ 5 เท่านั้นนะทุกคน แล้วก็มีตัวคูณด้วยเนาะ เกมนี้เนาะ ฟีเจอร์การหมุนฟรีเนาะ จะต้องได้ scatter 4 ตัวนะทุกคน ถึงเข้า 10 ฟรีเกมเนาะในเกมนี้เนาะ แล้วก็เกมนี้ก็จะมีการซื้อฟีเจอร์อีกด้วยนะคะทุกคน ก็คือดูได้ตามตารางนี้เลยเนาะ มีการหมุนฟรี การซื้อฟีเจอร์เนาะ แล้วก็อัตราคงที่นะคะ อยู่ที่ 2,025 ถึง 32,400 นั่นเองนะทุกคนนะ ตามตารางอัตราการจ่ายเงินก็ประมาณนี้เลยนะ วันนี้เราก็มาในทุน 300 บาทนะทุกคน เราไปเดิมพันที่เท่าไหร่ก่อนดี ไป 10 บาทอ่ะ 20 ก่อนแล้วกันเนาะ ไปกดกันเลยทุกคน ลุ้นกันไปยาวๆเนาะ ขอแบบสวยๆนะทุกคน มา วายมาอย่างสวยคนรอบนี้เนาะ มา โอ้โห แตกไปแล้วนะทุกคนนะ เรียงมาให้อย่างสวยนะทุกคน รับรางวัลก้อนโตไปดิ รางวัลเมกาก็มาอีกทุกคน ไหลกันไปยาวๆเลยเนาะรอบนี้เนาะ รางวัล super mega ก็มาอีกทุกคน ยังไงนะรางวัล super mega นะ จบอยู่ที่ 1,170 บาทเนาะ เราไปกันต่อเลยนะทุกคนนะ เราไปเปลี่ยนเดิมพันดีกว่าไหมเนาะ เมื่อกี้รอบแรก 20 เนาะ เราไปเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ดี100 เลยแล้วกันเนาะ มาเลย เรามาลุ้นกันเนาะ ขอฟรี scatter มาทุกคนขอฟรี 10 รอบเนาะ ตอนนี้เรามา 3 ตัวละ เหลืออีก 1 ตัวเท่านั้นนะ เราได้ฟรี 10 ฟรีแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ได้ scatter มา 4 ตัวนะ ต่อไปเรามาลุ้น 10 ฟรีเกมกันเนาะทุกคนนะ เรามาลุ้นกันไปยาวๆเลยเนาะ ขอสวยๆนะใน 10 ฟรีเนี้ย มันต้องเข้าสักรอบแหละทุกคน มาเลย คูณเบิ้ลไปเลยทีละ2เนาะ คูณขึ้นเป็น2 2 2 2เท่าเลยนะทุกคนนะ มา คูณ8ไปละเหลือการหมุนฟรีอีก6รอบนะ 5รอบแล้วทุกคน และเราก็มาในคูณ8เนาะ ยังไงทุกคนขอหน่อยดิสักรอบนึงอะ มา มันต้องให้บ้างแหละทุกคน มันต้องเข้าบ้างแหละทุกคน เห็นไหมทุกคนเข้าแล้ว มาให้อย่างสวยแล้วทุกคนรางวัลก้อนโตไปเลยเนาะ 2,260 บาทเนาะ เรายังเหลือการหมุนฟรี2รอบสุดท้ายละ มา สวยๆเนาะเรามาในคูณ16แล้วเนาะ คูณ18แล้วทุกคนรอบนี้ และเราก็มาในรอบสุดท้ายนะ เรามาดูรางวัลรวมทั้งหมดกันเลยนะทุกคนนะ รางวัลรวมนะคะ 4,880 บาทนะรอบนี้ก็ได้อยู่นะปังขึ้นมานิดนึงเนาะ แต่ทุกคนรอบนี้เราก็ไปเปลี่ยนเบ็ดเพิ่มอีกสัก100แล้วกันเนาะทุกคนเนาะเมื่อกี้100เนาะเพิ่มเป็น200เลยแล้วกันเนาะ มาเลยขอสวยๆโอ้โหทุกคนมาให้อย่างสวยอะทุกคน มา รอบแรกกดตาเดียวรู้เรื่องแต่กันไม่หวั่นไม่ไหวอีกแล้วทุกคน ได้แล้วทุกคนรางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้วนะ มาเลย 4,000 5,000 แล้วทุกคน 6,000 ไปเลยอะรางวัลเมกาก็มานะทุกคนนะ 7,880 บาทนะรอบนี้นะ เราไปกันต่อเลยนะทุกคนนะเราไปลุ้นกันต่อไปยาวๆเลยเนาะ มา scatter มาให้3ตัวแล้วนะทุกคนนะยังเหลืออีก1ตัวเท่านั้นนะจะได้เข้า10ฟรีหรือเปล่าเนาะลุ้นกันนะทุกคนนะ ขอ1ตัวนะ ได้แล้วทุกคนเราได้10ฟรีแล้วเนาะ เรามาลุ้น10ฟรีกันนะว่าเราจะได้อะไรเนาะทุกคนเนาะ ไปลุ้นกันแบบยาวๆเลยเนาะ ขอปังๆไปอีกเนาะทุกคนเนาะรอบนี้เนาะ มันต้องแตกให้เราบ้างเลยทุกคน รอบนี้มาในคูณ6ละ มาเหลืออีก5รอบสุดท้ายแล้วเนาะ อย่างสวยทุกคน มา รางวัลก้อนโตก็เข้าทุกคน มาให้อย่างสวยนะ ไหลกันไปแบบยาวๆเลยนะทุกคนนะอ่ะรางวัลเมกาก็มานะทุกคนนะ 9,960 บาทนะรอบนี้ก็ถือว่าปังเนาะยังเหลือการหมุนฟรีอีก5รอบนะทุกคนนะ ไปกันแบบยาวๆเลยเนาะ แตกกันไม่หวั่นไม่ไหวอะสุดปังไปเลยทุกคน ลุ้นกันไปแบบยาวๆเนาะ เหลือรอบสุดท้ายแล้วทุกคน ต่อไปเรามาดูรางวัลรวมนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่นะทุกคนนะ ทั้งหมดนะคะ 10,640นะ รอบนี้ก็สุดปังไปเลยยังไงกันดีทุกคน เราไปเปลี่ยนเบ็ดดีกว่าเนาะ200แล้วทุกคนเมื่อกี้น่ะ อ่ะรอบสุดท้ายแล้วรอบนี้ขอรอบสุดท้ายอ่ะไป400เลยแล้วกันเนาะ เดิมพันสุดไปเลย รอบนี้ชีวิตต้องสู้นะทุกคนนะ จบคือจบเนาะได้คือได้เต็มที่เลยเนาะทุกคนเนาะ มาลุ้นกันไปเนาะ ขอปังนะทุกคนนะไม่งั้นหมดนะ ลุ้นกันนะขอสวยๆสักหนึ่งรอบนะทุกคน มา ให้หรือเปล่าเนาะมาโอ้โห แตกไปเลยทุกคน วายมาให้อย่างสวยเนาะ มา มันต้องเข้าแล้วแหละทุกคน เข้าจริงๆด้วยนะทุกคนนะรับรางวัลก้อนโตไปเลยทุกคนอ่ะ เหยียบหมื่นไปเลยดิอ่ะ รางวัลก้อนโตนะ 12,440 นะคะทุกคนรอบนี้ก็ปังเหมือนกันเนาะวันนี้โซดาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะทุกคนเนาะเราไว้เจอกันคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจกับเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย